สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนจ้ากลับมาพบมาพ้อกับสาวพระเดชคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะจ้ะ นอนนาทุกมื้อจ้ะหลังจากที่กลับจากฟินแลนด์เนาะจ้ะพี่น้อง ชีวิตลูกชาวไฮ่ชาวนาเนาะจ้ะติดอยู่นาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มีไฟฟ้าก็เริ่มขยับขยายออกเรื่อยๆเนาะจ้ะ ตอนนี้น้ำก็ได้ลดลงนิดนึงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสวนไผ่สามพระเดชน้ำจะบกหรือบ่ก็ไปลุ้นไปส้มน้ำกันจ้า ตามไปเลยจ้า ปาดพี่น้อง น้ำบ่ยอมลดเลยจ้ะ ฝนมาตก2-3มื้อเลยเด้อจ้ะนี่มีแต่แดด แต่ว่าน้ำไหลแบบสาคักจ้ะ น้ำแช่อยู่ตลอดเลย ไปไหนบ่นี่ สิพาลุยเอาเนียงมาใหม่ เดี๋ยวเปียกแล้วก็เปียกเลยละจ้ะ อืด พี่พ่ออีแม่น้ำ ตายพุ่นจ้ะอันนั้นไปบ่ได้พูนพุ่นจ้ะ นี่เอาตัวนี้ใกล้ๆเอาดอกพี่น้อง นี่จ้ะเนี่ย นี่จ้ะ อันนั้นเลิกโพด โอกาไปเอา <laughs> มาคนเดียวเนาะ <laughs> โอ้ย ฟาดหนอแม่ อีพ่ออีแม่หน่อไม้แม่ เฮ็ดจังไดล่ะ ฟาด เนี่ยก็ออกเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวหาที่ว่างกันจ้ะ แล้วไม่ได้จะตัดดีบ่ จะให้เบิ่งก่อนนี่จ้ะพี่น้องปื๊ดแหม่ น้ำบ่ยอมลดเลยจ้ะแต่ว่าหน่อไม้ก็ ดุดันคักจ้ะพี่น้อง <laughs> อ่ะหักกันเลยจ้า อันนี้สามพระเดชตั้งค่ากล่องไว้เด้อนี่น้ำเลยจ้ะนี่ ไง ที่ตื่นๆอยู่เด้อ <laughs> โอ้ย เน่าบ่ บ่เน่าจ้ะมันยังงามอยู่ โอ้ยเสียดายดิ นี่จ้ะ หักหน่อไม้ไต่น้ำเลย นี่จ้ะ ยอดปลามัน พี่กลัวพี่ นอไหม ปาดตะสะอ่อนนอ เน่าบ่จ้ะ บ่เน่าจ้ะพี่น้อง ขนาดแช่น้ำเนาะ ทนแล้งทนฝนคักจ้ะพี่น้องจ้านี่ ปาด มีแหนงมีหน่อบ่ ฟังทางนี่ แหนงมีอยู่จ้ะนี่ แหนงบ่หลายปานใด หน่อบ่มี นี่จ้ะ ก่อนแหนง มันเป็นแหนงเนาะ ถ้าน้ำลดก็สิได้หักหน่อหักแหนงหลายอยู่จ้ะ ปาด แดดจนแสบหลัง นี่จ้ะ สูงๆ พี่ นี่จ้ะ แหนงหนึ่ง ข้างกันจ้ะพี่น้อง แหนง คุณจ้ะ หน่อ มีอยู่สองหน่อคุณจ้ะ หักเอาจ้ะ นี่จ้ะ หน่อหนึ่ง อันนี้นี่จ้า หน่อไม้หลายค่ะ แต่ว่าลงบ่ได้เนาะจ้ะ น้ำบ่ยอมลดเลยจ้ะ ลดเทื่อละแบบประมาณนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งเนาะ มื้อละนิ้ว ยางก็ตายเพิ่มหลายต้นแล้วจ้ะ พาพี่น้อง อ่ะ จะพามาปอกแล้วกันจ้ะ จะพาไปเถียง เริ่มแดดแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ปาด นี่แหนง แล้วจะพาปอกไอ้หน่อใหญ่ๆ ออกก่อนเนาะจ้ะ วันนี้เอาแต่ถุงปุ๋ยหน่อยมา อันนี้จะไปปอกอยู่เถียงกันเด้อแหนง กรอบแฮงจ้ะ พอไปล้างน้ำออกจ้ะ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้อยู่เด้อจ้ะนี่ หน่อไม้ก็ออกหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าลุยน้ำไปบ่ได้ บางกอก็อยู่ติดห้วยเลยจ้ะ ติดริมห้วยเลยจ้ะนี่ เอาส่วนที่เฮาเอาได้แล้วกัน ได้มีดใหญ่เลยนะจ้ะมื้อนี้ มีดน้อยเอาบ่ได้ดอกจ้ะ เพราะว่าน้ำมันไหลแฮงเนาะ เวลาเฮาเอามีดไปตัดอยู่ใต้น้ำ มันตัดบ่ค่อยเห็นปานใดจ้ะ มันบ่หนัก มันเบา ส่วนนี้คือแหนง แหนงเขาจะไปซ่อมอยู่เถียงเอาจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ จะพาไปเถียงเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาตัดหน่อไม้แล้วเนาะจ้ะ แดดมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไปเจอกันอยู่เถียงแล้วกันจ้า